รถเก๋งซีดานนะครับ รถ city car ที่ประหยัดน้ำมัน และมีโครงสร้างช่วงล่างที่ดีนะครับ แนะนำคันนี้เลยสำหรับ Honda City ครับผม หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเก้า สีดำสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานคันนี้ถ้าถูกใจก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับ ผมไอธอร์ออโต้ครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมกับบริษัทธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์นะครับ ร้านเปิดทุกวันเลย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูครับ สีดำเป็นรถ city car ประหยัดน้ำมันนะครับ รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆ ไมล์น้อยๆ มาให้ลูกค้าเลือกสรรอีกหนึ่งคันนั่นเองนะครับผมใครที่กำลังตามหาอยู่ครับสำหรับรุ่นนี้เลย Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น S ครับผมปี สองพันสิบเก้า สีดำเดิมแท้จากโรงงานไมล์หลักหมื่นคันนี้นะครับผมขายอยู่ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม รถสวยๆเดิมๆนะครับโฉมหน้าใหม่หน้า Minor Change นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมณปัจจุบันหรือว่าเป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียวจากป้ายแดงครับ ชุดโฉมหน้าเนี่ยเป็นโฉมใหม่ครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมหนึ่งเส้นด้านบนนะครับผมแล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นเล็กด้านล่างอีกหนึ่งเส้น แล้วก็ตัวช่องลมเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งสีดำด้านนะครับผม ในส่วนของตัวชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานครับ ไฟหน้ายังเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโครมเดียวกัน แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยได้ไฟอ่า Daytime Running Light แล้วนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดครับ โครงสร้างเดิมๆรับประกันนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กระจกทุกบานของแท้โรงงานครับ มีตาปั๊ม Honda ชัดเจนติดฟิล์มให้มาเป็นที่เรียบร้อยรอบตัวรถ ส่วนภาษีพรบผมต่อให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม สำหรับล้อและยางของคันนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย หนึ่งจุดห้า S นะครับ standard โรงงานจะเป็นตัวล้อกระทะนะครับ แต่ว่าตัวล้อเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ตรงรุ่นเลยนะ ขอบ สิบห้า ครับ ล้อแม็ก ห้า ก้านนะครับ ได้สี่รูดิสเบรก หน้านะครับผม ดิสเบรกหน้าระบบเบรก เอ บี เอส ครับ รุ่นนี้เป็นดิสหน้าดัมหลังด้านข้างตกแต่งด้วยไฟเลี้ยว ส่วนยางเนี่ยรัดด้วย Bridgestone Ecopia ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สัปดาห์ที่ สามสิบสอง ครับ ดอกยางพร้อมใช้งานร่องลึกๆ ใช้ได้อีกยาวๆครับ ปี สอง ปีไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ รหัสยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อก็ของเดิมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมรอยซีลครับ เบ้าโช้คเดิม รอย mark แต้มสีชัดเจนแบบนี้นะครับ สำหรับกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่ายังเป็นพับมือนะสำหรับรุ่นนี้สีเดียวกับตัวรถครับผม ด้านข้างประตูมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน กุญแจจะเป็นรีโมทนะครับ แต่ว่ายังเป็นตัวดอกไข นะครับ ส่วนภายในครับ standard โรงงานเลย สีดำเดิมโรงงานนะครับ ทั้งเซ็ตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ เสาบีเดิมครับ หัวน็อตไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยแกะครับด้านล่างนะครับเป็นในส่วนของแผ่นเพจนะครับ ก็ของเดิมไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยชำรุดครับผมโครงสร้างก็เดิมๆเลยครับ warranty เม็ดอาร์ตโรงงานทุกเม็ดนะครับผมโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักมีความจมน้ำ warranty หลังการขายประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีเต็มหรือว่า หมื่น กิโลครับผมลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เครื่องยนต์เบนซินครับผมรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดสิบห้า นะฮะไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับด้านหลังครับฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับโครงสร้างด้านหลังก็ของเดิมครับไฟท้ายเดิมโรงงานทั้งสองฝั่งครับเป็นแบบหลอดไส้นะครับคันนี้ก็คิ้วฝากระโปรงท้ายเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับผมด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งครับแล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายจากตัวรีโมทได้เลยนะครับ ห้องเก็บของรุ่นนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะสำหรับรถ City Car หรือว่า Honda City นั่นเองครับโครงสร้างก็เดิมๆครับรอยซีลรอยเชื่อมเดิมนะในส่วนของรางน้ำนะฝากระโปรงท้ายเดิมโรงงานนะครับผม นะโครงสร้างสวยๆ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำใครที่กำลังสนใจนะครับหรือว่าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงครับธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มินบุรีกรุงเทพเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนั่นเองนะครับผมร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับภายในเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะครับนั่งสบายนะได้เป็นเบาะผ้าไม่ร้อนนะครับผมสภาพเบาะก็สมบูรณ์แบบนี้เลย นะครับผมแทบจะอ่าไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะในส่วนของตัวเบาะนะครับจะมีแค่ฝั่งคนขับนะครับคนเดียวนะที่พอมีร่องรอยของการใช้งานบ้างนะครับแต่ก็ไม่ยับไม่ขาดไม่ฉีกขาดนะครับผมดูในส่วนของด้านหลังนะครับตัวถุงพลาสติกคลุมหัวเบาะเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับดูแลรักษาค่อนข้างดีนะสำหรับคันนี้คอนโซลเป็นโทนสีดำครับพวงมาลัยหนังสามก้านเดิมโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดามีแอร์แบ็กคู่หน้าเลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดโลนะครับคันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดเรียบร้อยนะมีระบบการลื่นไถลมีโหมด Eco นะครับประหยัดน้ำมันนะส่วนเครื่องเล่นเนี่ยก็ยังเป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับผมแอร์อนาล็อกปรับมือด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะครับส่วนเกียร์ก็แน่นอนครับเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับผม ที่บังแดดนะผ่านถุงพลาสติกนะครับก็ยังไม่ได้แกะนะฝั่งคนขับก็มีในส่วนของอ่ากระจกให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าฝั่งคนนั่งข้างๆไม่มีนะครับสำหรับตรงนี้สะอาดสะอ้านเลยไม่มีรอยขีดเขียนฉีดอ่าขีดเขียนฉีกขาดหรือว่ารอยเปื้อนนะมาดูมาดูเบาะหลังกันบ้างครับเบาะหลังเนี่ยก็ ถือว่า สภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถุงพลาสติกด้านหลังไม่มีแกะนะครับผม นะตัวเบาะก็สภาพสมบูรณ์ครับไม่มีร่องรอยของการใช้งานภายในกว้างสะอาดสะอ้านนะตัวรถก็พร้อมใช้ครับคันนี้นะก็เหลือล้างทำความสะอาดขัดสีแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวเล็กน้อยนะคันนี้ก็สามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ Honda City เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถอ่าของตัวเมืองนะครับ ขับง่ายนะครับผมรถเล็กนะครับหาที่จอดง่ายวงเลี้ยวเนี่ยสองเลนเลนหนึ่งก็สามารถเลี้ยวได้แล้วนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆนะครับอันนี้คือข้อดีของรถ City ค่ะใครที่กำลังหารถแบบนี้สมรรถนะการใช้งานแบบนี้นะครับผมมองเลยว่า Honda City เป็นหนึ่งอีกอ่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูบอดี้ด้านหน้ากันบ้างครับ อ่าด้านหน้าสวยครับ Honda เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องยนต์แน่นอนครับเครื่องยนต์ iVTEC อย่างแน่นอนนะเป็นเครื่องสี่สูบเดิมโรงงาน หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมก็ดูได้เลยเครื่องนิ่งนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีหัวน็อตต่างๆอยู่ครบถ้วนครับเครื่องยนต์เดิมไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีผ่านะครับไม่ได้แต่งเครื่องเครื่องเดิมครับระบบเบรก เอ บี เอส ดิสหน้าดัมหลังนะครับโครงสร้างนะครับคานด้านในเดิมน็อตเดิมครับฝากระโปรงแท้ศูนย์น็อตเดิมไม่มีแกะครับแก้มซ้ายขวาโครงสร้างคานหน้าเดิมครับภายในเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันอ่าเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับผมฝากระโปรงเดิมโรงงานครับสติกเกอร์มอกอยู่ที่จุดเดิมนะครับไม่มีรอยชำรุดหรือว่ารอยแกะเลยนะครับผมใครที่กำลังตามหาอยู่นะผมก็มีรถสวยๆให้เลือกอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น โลรถมือเดียวประวัติศูนย์ครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสีดำสวยๆดุๆแบบนี้สนใจสอบถามได้เบอร์โทรใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ